เครื่องดูดฝุ่นนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด สามารถ เนี่ย เป็นกระจกได้นะ สามารถเป็นกระจกได้เลย ทั้งฝั่งนี้และฝั่งนี้ ฝั่งตูด เจ๋งเจ๋งมาก เวลาเราดูดดูดไปเรา อยากจะดูหน้าตาเราสามารถยกขึ้นมาได้เลย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
รู้ว่าเราบ้ากระจก
เดี๋ยวจะลองประกอบก่อนนะ ประกอบเสร็จแล้วครับเนี่ย เครื่องดูดฝุ่น พอใช้เสร็จเราอยากจะดู ตัวเราเองว่าจะเป็นยังไงเราก็หงายถัง สามารถ ส่องได้ ตรงนี้จะเป็นกระจก สามารถดูตัวเองได้นะครับ สุดยอดมาก เครื่องดูดฝุ่นนี้รุ่นนี้นะครับ